สวัสดีครับ จากสุรชาติฟาร์มแพะแกะนะครับ เช่นเดิมครับ ปล่อยแพะแกะมาแทะเล็ม หญ้าข้างนอกนะครับ ครับลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลกำไรนะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับ การตลาดตอนนี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะไม่ดีมากมายก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับศูนย์เรียนรู้สุรชาติฟาร์มแพะแกะก็ แบ่งจำหน่ายให้เกษตรกรเรื่อยๆนะครับ ครับ ไม่ต้องเสียน้ำมันครับ ใช้เครื่องเหวี่ยงมาตัดหญ้าเลยนะครับ เห็นไหมครับหญ้ายาวๆปล่อยแพะแกะมาแทะเล็ม เตียนแน่นอนนะครับ อ่าครับนี่ก็ กินหญ้าเป็นแล้วนะครับ แกะ baby size เล็กนะครับ ทางนู้นก็แทะเล็มอยู่นะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ต้นกล้วยจะบังบังหน่อยนะครับ นี่ก็กินเรื่อยๆนะครับ ยังไม่อิ่มนะครับ ยังไงก็พาเด็กๆมาเที่ยวสุรชาติฟาร์มแพะแกะกันนะครับ เปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ เข้าฟรีนะครับ ถนนสามสามหนึ่งเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดวังกระจะ เข้ามา แปดร้อย เมตร ถึงสุรชาติฟาร์มแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับ